ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเพื่อขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ประวัติส่วนตัว ชื่อ นายประสบลาภ นุ่มนวล เกิดเมื่อวันที่ 8 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2534 ปัจจุบันอายุ 29 ปี ตำแหน่งหน้าที่ในปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู คศ1 ที่โรงเรียนบ้านคลองน้ำคัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านดงขุย ดงขุยวิทยาคาร ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนดงขุยวิทยาคม ระดับปริญญาตรี สำเร็จการศึกษาหลักสูตรศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา ด้วยเกรดเฉลี่ย 3.17 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ เกรดเฉลี่ย 3.95 ระดับปริญญาโท กำลังศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2559 เป็นพนักงานราชการ ตำแหน่งครูผู้สอน โรงเรียนธาราคีรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 ปีพุทธศักราช 2560 จนถึงปัจจุบัน เป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครู คศ1 โรงเรียนบ้านคลองน้ำคัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 ผลการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่เมื่อสิ้นปีการศึกษา ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 1.1 การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน โดยร่วมประชุมกับฝ่ายวิชาการ เพื่อจัดทำและพัฒนาหลักสูตรให้ตรงตามความต้องการของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ได้มีการจัดทำการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางและหลักสูตรสถานศึกษา มีการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นรายหน่วย มีการปรับปรุงให้สอดคล้องกับสภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.2 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางและหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งได้จัดทำในรายวิชาภาษาไทย มีการบันทึกผลการเรียนรู้และนำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้สอดคล้องกับสภาพของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ปรับกระบวนการสอนตามสภาพของผู้เรียน มีการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีที่สอดคล้องกับเนื้อหาและจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ให้คำปรึกษาร่วมกัน ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.4 คุณภาพของผู้เรียน มีการใช้แนวทางการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนตามหลักการพัฒนาการของสมอง Brain Based Learning ซึ่งจากการประเมินพบว่าผู้เรียนสามารถอ่านออกเสียงคำ ประโยค และคำประพันธ์ชนิดต่างๆ ได้อย่างมีความเข้าใจ และสามารถนำสิ่งที่อ่านไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 1.3 การสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ มีการสร้าง คัดเลือก และนำมาใช้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน ให้สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ และมีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ผ่านกลุ่ม ทางแอปพลิเคชัน Facebook Line มีการบันทึกผลการสร้างและการผลิตสื่อนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ 1.4 การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ มีการใช้กระบวนการสังเกต การสอบถาม การสัมภาษณ์ โดยการโต้ตอบกับผู้เรียน มีการประเมินตามสภาพจริง เพื่อเป็นการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ได้มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน อันเป็นผลให้ทราบถึงปัญหาของผู้เรียน และพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาให้กับผู้เรียนต่อไป ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ได้มีการสร้างบรรยากาศในการเรียนที่อบอุ่น มีความเอื้ออาทรต่อผู้เรียน ยึดหลักความสะอาด มีการตกแต่งห้องเรียนด้วยป้ายนิเทศ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดความสนใจ ตัวชี้วัดที่ 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดทำระเบียนสะสม มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน สัมภาษณ์พฤติกรรมความเป็นอยู่ของนักเรียน ทำให้ทราบถึงปัญหา นำไปสู่การป้องกันและแก้ไขผู้เรียนได้อย่างตรงจุด และมีการแยกคัดกรองนักเรียน จำแนกกลุ่ม เพื่อซ่อมนักเรียนกลุ่มอ่อน และเสริมนักเรียนกลุ่มเก่ง ทั้งนี้ได้คำนึงถึงความสามารถด้านอื่นร่วมด้วย ตัวชี้วัดที่ 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ มีเอกสารประจำชั้นเรียน มีการรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนในทุกๆด้าน โดยมีการนำมาวิเคราะห์ สังเคราะห์อย่างเป็นระบบ ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การพัฒนาตนเอง มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง หรือ ID Plan และได้ดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบให้สอดคล้องกับการปฏิบัติงาน โดยมีการเข้าร่วมอบรมตามที่ได้รับมอบหมาย และมีการอบรมเรียนรู้ด้วยตนเองทั้งหลักสูตรออนไลน์ และได้มีการนำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ร่วมกับคุณครูที่ทำการสอน โดยมีการทำ PLC ร่วมกัน และได้มีการนำแนวทางที่ได้รับนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับสภาพผู้เรียน เพื่อให้เกิดการพัฒนาในวิชาชีพของตนเองต่อไป รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลระดับเหรียญทองแดง จากกิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์สร้างสรรค์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือ รางวัลระดับเหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับ 2 ในการแข่งขันการเต้นหางเครื่องประกอบเพลง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ รางวัลครูดีเด่น เนื่องในโอกาสวันครู